เล่นอย่างนี้เล่นโอ้โหไม่ไม่ใช่อ่ะ คนละเรื่องเลย ไม่จริงจังอ่ะ ไม่จริงจังก็ออกมาเตรียมตัววอร์มให้ดีเปลี่ยนเลย
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทีมสามารถทีมสามารถกลับมาชนะได้ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างยากเพราะว่าเล่นในบ้านของฟิลิปปินส์แล้วก็กองเชียร์ของฟิลิปปินส์ก็สุดยอดมากทำให้พวกเราเล่นได้ยากขึ้นค่ะ
ค่ะก็ดีค่ะที่เราสามารถคว้าชัยชนะมาได้ในนัดนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีช่วงที่เพลี่ยงพล้ำเหรอไปไปไปนิดนึงอะไรเงี้ยทำทำให้เราผิดพลาดจนเสียเซตไปอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ต้องชมว่าเขาก็เล่นดีของเขาแต่ว่า เราอะอยากเล่นตามเกมของเรามากกว่าก็คือ อันไหนผิดพลาดเราก็ต้องไปปรับปรุงไปแก้ไขใหม่ค่ะถ้าคืออันไหนแบบเขาเรียกไงเพราะว่าเป้าหมายเรามันไม่ได้อยู่แค่เนี้ยเป้าหมายเราก็ไปชิงแชมป์โลกอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็อยากจะแบบ อะไรที่มันผิดผิดพลาดไปอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวกลับไปปรับปรุงแก้ไขกันค่ะ
คือพูดถึงเกมในช่วงเซตที่สองหน่อยที่เราเสียเซตเข้าไปช่วงนั้น
อ่าก็อาจจะมีสลวนลวนลวน <laughs> อาจจะมีลวนลวนลวนกันนิดนึงแล้วก็ผิดพลาดกันเรื่องเหมือนแบบเรื่องการสื่อสารเรื่องอะไรเงี้ยค่ะคือ คือเขาเรียกว่าไง บล็อกกับ defense อะไรเงี้ยความความสัมพันธ์ยังไม่ดีแล้วก็การสื่อสารนู่นนี่นั่นแล้วก็ เขาเรียกว่าเสียอ่าผิดพลาดเองทำเสียเองเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
เกมไหนที่ลงมาช่วงเซตสามตอนนั้นรู้สึกยังไงแล้วก็พูดถึงฟอร์มตัวเองหน่อย
ค่ะก็รู้สึกว่าต้องลงไปช่วยทีมให้ได้มากที่สุดค่ะแล้วก็แล้วก็ดีใจที่วันนี้ช่วยทีมได้ค่ะแล้วก็แค่รู้สึกช่วยทีมได้ก็รู้สึกดีใจแล้วค่ะ
เฮ้ยเล่นดีเลยวันนี้เล่นดีเลย
โอเคแมตช์ต่อไปพูดถึงทีมหน่อยพูดแผนของเราทั้งสองคนเลย แล้วก็ฝากถึงแฟนๆที่ติดตาม
ค่ะสำหรับแมตช์ที่จะถึงในพรุ่งนี้แข่งกับจีนค่ะก็เดี๋ยวจะกลับไปทำการบ้านแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในวันนี้แล้วก็จะศึกษาเขาให้มากๆยังไงก็อย่าลืมติดตามชมตามเชียร์นะคะ
ค่ะก็อยากจะขอกำลังใจจากแฟนๆนะคะช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะพวกเราจะพยายามทำให้เต็มทำให้เต็มที่แล้วก็ จะเล่นแบบสละสลวยเล่นให้แบบผิดพลาดน้อยที่สุดอยากให้แฟนๆได้รับชมแบบมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ